สาธุสาธุตัวเรียกมาด้วย อ่า เขียนชื่อให้หลวงพ่อเนี่ยนะ คุณคุณนั่งโซฟาเลยนะ
ครับผม
นั่งโซฟาเลยนะนั่งเก้าอี้ใกล้ก็ได้นะ สาธุสาธุ เอาละปรับปรุงสาธุ สาธุสาธุ คนนี้คนแรกบอกคนนี้
ครับผมมีคนเดียวครับผม
คนเดียวสาธุสาธุได้ค่ารองแล้ว เออ
ที่ติดยานี
วันนี้นางสาวฐิติญาณี ชัยชัยไพรินศิริ พร้อมด้วยครอบครัวตัวเล็กด้วยนะวันนี้ได้มาทำบุญตักบาตรก็ขอ บารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา นางสาวฐิติญาณีชัยไพรินศิริพร้อมด้วยครอบครัวขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลากีการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ชันโดสาภาโรโควินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขีติ ยุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเน วุฒาปจายโนจัตตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ